อรุณสวัสดิ์
เอ่อ ซิลวี่ เช้านี้เธอดูหน้าซีดๆไปนะ ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยสบายเลยนะ
ดิฉันต้องขอโทษด้วยเจ้าคะ รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นหวัดนิดหน่อยนะเจ้าคะ
ฉันวางมือไว้บนหน้าผากของเธอ พอแตะดูก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเธอร้อนมาก ซิลวี่ ตัวเธอร้อนมากเลยนะ ฉันวางเธอไว้บนเตียงพร้อมกับเตรียมอาหารและยาที่สามารถกินได้ง่ายๆไว้ ซิลวี่ได้บอกกับผมว่าไม่ต้องทำเพื่อเธอขนาดนี้ก็ได้ ผมเลยตอบเธอกลับไปว่าถึงอาจจะเป็นแค่ไข้หวัด แต่อย่าลืมนะว่าเธอมีไข้ขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะ เพื่อความปลอดภัยฉันจะเข้ามาดูแลเธอเอง มันจะดีกว่า เธอคงจะไม่สบายตัวไปสักพักแล้วนะ ฉันเดาว่าร่างกายของเธอคงจะอ่อนแอมาก่อนที่เธอจะได้มารักษาตัวอยู่ที่นี่ แม้ว่ามันจะเป็นแค่เพียงแบคทีเรียที่ทำให้ร่างกายเย็นลง แต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเธออ่อนแอลงเช่นกัน เธอบอกผมว่าครั้งล่าสุดที่เธอเป็นหวัดเป็นไปได้สักพักไม่นานเดี๋ยวก็หายแล้ว ดูเหมือนเสื้อของเธอจะเปียกเหงื่อหมดแล้ว งั้นฉันจะเปลี่ยนเสื้อให้เธอก่อนแล้วกันนะ เสียงของซิลวี่แหบลงจนเธอก็ไม่อาจเก็บซ่อนความเจ็บปวดและความกังวลนี้ได้ ตัวฉันเองพยายามรักษาเต็มที่แล้วนะ แต่ทำไมซิลวี่ยังทรมานเพราะพิษไข้นี้อยู่อีกล่ะ ขณะซิลวี่หลับอยู่เธอก็ละเมอพูดขอโทษไปด้วย ดูเหมือนเธอคงกำลังฝันร้ายอยู่แน่เลย ฉันวางผ้าซับเหงื่อที่หน้าผากเธอ แล้วค่อยๆลูบหัวเธอแบบเบาๆ ผ่านไปสักพัก ดูเหมือนสีหน้าของเธอจะเริ่มดีขึ้นทีละนิดแล้วล่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
ฉันเอามือไปแตะที่หน้าผากของซิลวี่ ดูเหมือนไข้ของเธอจะลดลงแล้วนะ ซิลวี่กล่าวคำขอโทษที่ทำให้ผมต้องลำบาก แต่ตอนนี้เธอก็หายดีแล้ว สามารถช่วยทำงานบ้านได้บ้างแล้ว
ขอบพระคุณมากเจ้าคะ นายท่าน
หลายวันหลังจากนั้น
นายท่านเจ้าคะ
อะไรงั้นเหรอ
นายท่านจะไม่ทำเรื่องที่เลวร้ายกับฉันใช่ไหมเจ้าคะ
แล้วเธอก็เล่าให้ผมฟังว่า ก่อนที่เธอจะได้มาอยู่ที่นี่ ทุกๆวันตัวของเธอต้องเจอความเจ็บปวดอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะร้องไห้หัวเราะสักเท่าไหร่ ก็ไม่อาจจะเยียวยา รักษาสิ่งที่ต้องเผชิญมาตลอดได้ ทำได้เพียงแค่ก้มหน้าและยอมรับมัน
นายท่านเจ้าคะ คือ ฉันจะเชื่อใจนายท่านได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ฉันจะไม่หักหลังเธอ ฉันสัญญา
ฉันเชื่อนายท่านค่ะ คำพูดเมื่อกี้นี้ จนถึงตอนนี้ที่ฉันทำเมินต่อความใจดีของนายท่าน ฉันขอโทษด้วยจริงๆเจ้าค่ะ ตัวฉันเองก็จะพยายามทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อที่ฉันจะเป็นประโยชน์ต่อนายท่าน เพราะงั้นไม่ว่าฉันจะหัวเราะหรือร้องไห้ได้โปรดอย่าทิ้งฉันไปเลยนะคะ ช่วยเป็นนายท่านที่แสนดีของฉันไปตลอดเลยนะเจ้าคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป คุยกันท้ายคลิป Keep you waiting ฮะ ก็รอกันนานหรือเปล่ากับสอนรักให้ทาสสาวตอนที่ 3 ก็ไม่ทำมานานแล้วเหมือนกันเลยกับการพากย์อะไรพวกนี้ เนื่องจากได้ว่าผมไปเอ่อ ไป ไปเล่น Terraria อะไรพวกนั้น มากเกินไปหน่อย มันต้องมันต้องฟาร์มของอะนะ เออ ก็กลับมาทำแล้วล่ะ คิดว่าอีกสักตอนที่สี่ก็น่าจะจบแล้ว แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ ถ้าเกิดชอบก็กดแชร์ ติดใจ subscribe ได้เลย สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย